กูเกิดกี่คนวะเนี่ยเอาเกิดสวัสดีครับหนังแมสหมวยจ๋านี่ใครเนี่ย200แต้มสวย
<coughs> ไม่ใช่หนูอ่ะ
ตัวอะไรเอ่ย
เกิดจุดศาลานะฮะ
โอเคมีรุนไหมไม่แน่ใจนะยังไม่แตะเพื่อน
เอาเนี่ยหนูเกิดพี่
โอเค
ไม่มีหลุดเครื่อง
เอ้ย
มาแล้ว
ตัวเอียงวะ
ปั่น2คนอยู่
เหลียวหยอย
หย่อยหย่อยหย่อยต้องหย่อยถ้าเป็นบ้านเล็กวนได้รับรอบ2รอบอ่ะ แมสเล็กๆแคปพับเลยนะมันชาร์จเรื่อย พี่เห็นบีบี้อยู่บ้านไอ้บ้านไอ้ศาลาใหญ่ใช่ไหมบี้ใช่ปะ
เนี่ยแหละ
เห็นแล้วเห็นแล้วปั่นได้2คนบีบี้ เพื่อนไม่ยอมปั่นอ่ะเพื่อนลีลาเพื่อนเปิดกล่อง
เอ้า เพื่อน <chuckles>
พี่เห็นเขาจุกแล้วเนี่ยแมส อันนี้ไม่รู้อันไหนบนไหนล่างดูไม่ออก
ฮะ
พี่เห็นเขาจุกอยู่เขากำลังวิ่งมาทางนี้นะ
หนูเนี่ยแหละจุ๊บ
เครื่องนี้เสร็จเครื่องนี้เสร็จเครื่องนี้เสร็จ บีบี้กล่องอ้าวมีพยาบาลเหรอเก็บไว้ก่อนก็ได้อะ
มีพยาบาลพี่
ย้ายเลยย้ายเลยเขาจุกอยู่ วนได้รอบเดียวแถวเนี้ยเอาศาลากลางไหม
ขึ้นข้างบนก่อนพี่
วนปั่นไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ปั่นละกัน
ปั่นดีกว่าพี่ตรงกลางอ่ะ
ไม่ก่อน
พี่กำลังขึ้น
โอ้ย
ได้2เครื่องเพื่อนไม่ปั่นนะเพื่อนวิ่งอยู่แถวๆแบมแบมอ่ะ ไม่ต้องห่วงวีวีพี่ดูแบมแบมอยู่ แบมแบมไกลเรามากไกลเรามากวีวีเห็นโทเทมหลังวีวีไหมเดี๋ยวไว้ถอน
ได้พี่ เห็นพี่
เดี๋ยวไว้ถอนเดี๋ยวไว้ถอนปั่นก่อนปั่นก่อน วีวีใกล้อยู่นะ
ตื่นเต้นจัง
วีวีใกล้อยู่ ใกล้อยู่
เฮ้ยเกือบ
โอเคหนูเห็นอยู่หนูเห็นอยู่
เขียวหลัง
ขึ้นมาเปล่าวะ ไม่ขึ้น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 
ขึ้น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 
ขึ้นเหรอไปก่อนละกัน
สวยสวย
พี่แตก
ข้างหาไม้ข้างหาไม้
คานอยู่คานอยู่คานอยู่
พอทืบ ทืบปกติ ทืบไม่เร็ว
อุ้มอุ้ม
อุ้ม
สวัสดี เพื่อนหยอย
สวย
สวย
ฉีกให้ฉีกให้ฉีกให้ หน้าตามคนเจ็บต่อตามคนเจ็บปั่นได้ปั่นได้ปั่นเครื่องเดิมได้
ใช่แต่ เฮ้ยไม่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 เขา
ปั่นเครื่องเดิมปั่นเครื่องเดิมปั่นได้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 เฮ้ยไม่เอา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 
เฟรมไม้ได้ 4-5แผ่นเลยตอนนี้
ตามหนู
เดี๋ยวพี่ปั่นเครื่องเดิมพี่ปั่นเครื่องเดิมปั่นเครื่องเดิม
พี่ไปปั่นรูดูฉีกดูฉีกหนูไม่รู้จะฉีกยาวเรื่องอะไรหนูไม่รู้หนูไม่รู้ เอ้ยมันไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ยพี่มันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย โอเคมีพี่มันมีอะไรอยู่มันมีอะไรให้หนูอยู่มันไม่มีเลยพี่ เอ้ยเกือบเฮ้ยไม่เกือบหนูเซลก้น
เดี๋ยวโอเคสวย
เสร็จละ
สวยมาก เอ้ยเดี๋ยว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 ไม่เอาไม่เอาอย่างงี้โอ๊ยตีของตก
โอเค
กองพยาปุยหนู
พี่ปั่นกับเพื่อน เครื่องข้างไอ้สี่เหลี่ยมไอ้ข้างศาลาสี่เหลี่ยมมันสองคน ไม่
ไปไหนแล้ววะ
คนที่อยู่บนศาลาอ๋อมีผีอยู่โอเคไปละ
<gasps> กล่องพยาบุยหนูอยู่ไหน
เฮ้ยผีหลุดเหรอผีหลุดเหรอหลุดนะ
หลุดกับหลุดหลุดพี่
หลุดตอนนี้พี่เห็นเจอทุกคนเลยแล้วผีวิ่งไปทางไหนไม่รู้อะ
กล่องพยาบุยหนูนี่ไง มาแล้ว
อันนี้เราปั่นอยู่เครื่องอยู่เพื่อน เขาจะอยู่แถวบ้านเล็ก
ผีกำลังมานะผีมาหาเราสองคนนะ ไม่ยังไม่เห็นแต่น่าจะมา ไปเถอะวิ่งเถอะ
แต่เห็นแล้วแหละว่า แล้วมันแค่อะไรกูเนี่ย
ตีของตก
อ้าวไม่สนใจกูด้วยกูปั่นละกัน
หนูวิ่งเล่นแล้วเนี่ย
พี่
ทำไงดี
ไม่สนใจพี่อ่ะ
เฮ้ยตือของไม้ไปทีนึง
เครื่องพี่เสร็จ
สวยพี่ หนูอยากหนูยกไม้
<coughs> ไล่หนูยับเลยอ่ะ
<chuckles> แคนเอโรดี
ไม่หรอกเมื่อกี้พี่ก็ยิงให้เขาตีเขาไม่เอาปั่นเลยแล้วกันดังนั้นนะ พี่ชอบอยู่แล้วมีคนจุกใกล้ๆแล้วพี่ปั่นพี่จะได้เห็นว่าเอ้ยอยู่ไหนอะไรเงี้ย บ้านเล็กมีเครื่องเปล่าวะ มีพี่
เออหนึ่งทีแรก
ปั่นบ้านเล็กอยู่ เล่นโซนคุณได้ปะทั้งโซนเลยเดี๋ยวพี่ปั่นบ้านเล็กให้
บ้านเล็กตรงไหนวะอ๋อตรงนู้น
ข้างในเลยข้างในเลย
เอ้าไดฮาไม่ติด
สวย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  อุ้ม บีบี้เนียนให้หน่อยบีบี้ไปเลย
ชิวๆเลยฮะชิวๆเลยเครื่องเอาเครื่องให้เสร็จ
เนียนเนียนเนียนเดี๋ยวพี่ต้องใช้ไม้
เข้าลง
ไม่เนียนพี่เขาเห็นเขาไม่เห็นหนูนี่หว่า
บ้านเล็กอ่ะ พี่จุกใกล้ๆนะ
อ๋อเขาเห็นหนูพี่
โอเคโอเคโอเค
เขาน่าจะเฝ้า
เขาเฝ้า
บีบี้ค่อยๆช่วยแล้วกันพี่ปั่นล่อให้ ค่อยๆค่อยๆไป
มันต้องอย่างน้อยมันต้องสอง
เข้าบ้านเล็ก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 
หนูไปหนูอ้อมไปดีกว่าหนูอ้อมไปนะ
ใช่ใช่พี่จะปั่นล่อให้แต่พี่ช่วยไม่ได้หรอก
เห็นนะมานะมา
ช่วยให้ช่วยให้ช่วยให้ ไม่ได้หรอ
เขาเห็นหนูโอเค นี่
สจูบอะไรเบอร์นั้น
หนูมาแล้ว โอ๊ยอย่าพึ่งไม่นะ
ล้มคู่ไปไป
สวย
เฮ้ยสวยสวยสวย มันต้องเอาพี่ก่อนต้องเอาพี่ก่อน เฮ้ยแทงหลังแทงหลังก็ฉีกไปเลยบ้านเล็กไม้ยังอยู่นะ
มาเลย
สวยฉีกเลยฉีกเลยฉีกเลย
ฉีกแล้วเดี๋ยวหนูรอช่วยพี่อ้ำเลยนะหนูช่วยเลยนะ
โนวันมีหรือเปล่าไม่รู้นะบอกก่อน
มาเลยมาดิ
ไอ้โทเทมไปบ้านเล็กดูโทเทมไปบ้านเล็กให้หน่อยโทเทมบ้านเล็ก
ถ้าอุ้ม อุ้มหนูช่วยเลยนะ
มาดิ
หนูช่วย
ดูให้หน่อย
มาดิ
เลยนะ
โทเทมบ้านเล็กดูให้หน่อย
มาดิมาดิหอกมือเรียกมาดิมาดิ ต้องมาแล้วแหละมาดิมาดิ มาดิมาดิ
โทเทมบ้านเล็กไม่เดี๋ยวที่ถึงผมดูโทเทมบ้านเล็ก
มาดิมาดิ
เอ้าเพื่อน
เฮ้ยเพื่อน
ไม่มี no one ไม่มี no one
ข้างหลังไปั้
ไม่ง นไปเถอะพี่
อยากช่วยว่ะ
ไม่อันนี้ช่วยยากอะช่วยยากอะ
เพื่อนเปิดเลยเหรอของจริงเกิน
เพื่อนเปิดเลยพี่
ผีไม่ได้นี่ด้วยนะ แทงหลังหมดยังอะ
มาดิมาดิ
เราหมดเอาแทงแล้วนี่หว่าชิบหายแล้ว
มาดิมาดิ
อยากช่วยอ่ะ
พี่อ้อมมาพี่อ้อมมาเดี๋ยวพี่รอแถวเนี้ยพี่รอ เขาแบบพยายามไปหาคุณแบมอยู่ พี่วันหนึ่งเขากลับมาโอเคเขาอยู่
มาดิมาดิแขนแขน
มาได้มาได้พี่เอ้ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งพี่อย่าเพิ่ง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 พี่เนียนไว้พี่เนียนไว้อย่าเพิ่ง
นี่มาดิมาดิ
โอเคโอเคพี่มาพี่มาพี่มาเลยพี่มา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 
พี่แตกนะไม่เป็นไรแต่ไปเถอะเฮ้ยไปก่อนแล้วกัน
สวยพี่ ได้ พี่ไปเลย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 เออ เฮ้ยเขามีอะไรอ่ะตาบอดอีทุบให้ตายอ่ะ
อ๋อทุบไม่ตายเข้าใจ
ออกไปเลยไปเลยไปเลยคุณไปเลยเขาน่าจะรอเขาน่าจะอุ้มเรา
อุ้มเหรออุ้มนี่หว่าสวย
เขาน่าจะไม่มั่นใจนะพี่
มาดิมาดิ
เพื่อนของจริงเกินเปิดเลย ถ้าผีไล่ว่าไปอย่างไม่ได้โกรธเลยถ้าผีไล่อะ
มาดิอ้ายย่อย่อไอ้จะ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 
หนูไม่ได้โคบนะหนูคานละ
ประตูอยู่ไกลอ่ะไม่ได้สองเฟสนะ
อ่ะนึกว่าครบ
ไกลมาก เขารู้ว่ามีแทงหลังอะเขาไม่อุ้มอ่ะ
บีบี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้อยู่บีบี้
เดี๋ยวหนูไปยืน
คานหักคาน
ไปตรงไม้
ครบ ได้
เอ้ยไม้ใช้แล้วนี่หว่าเนี้ย
ใช่ไปแล้ว
หมดละ
เดี๋ยวพี่จะยกอีกรอบนึงแขวนปุ๊บยกปั๊บเลยนะ บีบี้ครบเต็มไหม
ไม่เต็มพี่
ครบตรงนั้นแหละครบไว้ครบไว้ครบพี่รอ sprint cooldown ก่อน ที่จริงมันได้นะเมื่อกี้โอ้โหแม่งเอ้ย sprint ไม่ cooldown
โอเคหนูครบเสร็จแล้ว ตรงนี้มีไม้ไหมแถวเนี้ย
บีบี้ขับ
อุ้มแล้วพี่
ไปเลยไปเลยดึงมาไปเลยไปไป
เออ <laughs> หนูคานละ พี่
อุ้ย
อย่า
<laughs>
เอาดิกู family ไม่ออกด้วยตายสามคนนี่แหละ วีวีออกได้ออกนะเฮ้ยวีวียก
ข้างหลังมา สวย
เลยยกเลยมีบอลโล่
ไม่ๆๆหนูยก
เออยก
เฮ้ยเดี๋ยวหนูกดผิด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 หนูไปกดอะไรก็ไม่รู้
ดิ โอเคสวย
เออ
เออ
ไป ปล่อยพี่อุ้ยอยู่พี่ขึ้นดิ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ทัน
โอ้ ไม่ทัน
โถ่เอ๊ย
โอ้วีวีลาก่อนโชคดี
หนูตายแล้วลาก่อนพี่
ประตูอยู่นี่ตามมา โอเควิ่งตามมา
นึกว่าเขาจะตามไปอุ้มพี่โถ่เอ๊ย
ตามมา เฮ้ยใช่ตรงนี้เปล่าวะ
ประตูอยู่ขวาขวาไกลนู่นเลย
เออ ได้อยู่ไม่ทันหรอก
<chuckles>
เราไม่ทันใช่ไหม
มันไม่ทันหรอก เฮ้ยเอาว่ะตื่นเต้นตึกตักเพื่อนของจริงเกินไปอะ คือถ้าผีไล่จะไม่ว่าอะไรสักคำเลยเหมือนที่พี่เปิดตอนผีไล่อะ
<chuckles>
คนเอาคนฮิวไม่ควรอะไม่ควร
ไม่อะไรครับ
โอ้ยเอาบีบีรอดบีบีได้10,000 อะ
<chuckles> โอ้
ไม่รอดแตก
เขาทำ achievement
เพื่อนเหรอเพื่อนหรือใคร
เออ killer
อ๋อ killer เรื่องของจริงเกิน
<chuckles>
เออมีบอลโล่ด้วยของจริงเกินไม่ใช่ว่ะเออใช่นี่ว่ะ